Tunn Gadgets สวัสดีครับ วันนี้วันนี้เอาปัญหาเรื่องหนึ่งที่คนมีความกลัวกันเยอะกับการเล่น Smart Projector นะครับ ก็คือตัวเนี้ยมันจริงๆ มันเป็นแบรนด์พรีเมียมแบรนด์ของจีนนะครับ ชื่อแบรนด์ XGIMI นะครับ ซึ่ง XGIMI เนี่ยที่ทำในตลาดในบ้านเราเนี่ย มันจะมีชื่อเรียกไม่กี่รุ่นนะครับ Halo Mogo Pro Horizon Aura อะไรประมาณเนี้ยนะครับ ทีนี้ในบางรุ่นเนี่ย อย่างเช่นตัวนี้นะครับ จะเป็น XGIMI นะครับ New แซด หก เอ็กซ์ นะครับ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ครับ New แซด หก เอ็กซ์ นะครับ มันไม่ใช่ของปลอมนะครับ มันคือ XGIMI นั่นแหละ แล้วก็เป็นฝาแฝดของ Elfin นะครับ ซึ่ง Elfin ก็จะเป็นสีขาวเนาะ ก็การใช้งานทั่วๆไปก็คือเหมือน Elfin ดีๆ นี่เองนะครับ สิ่งที่มันด้อยกว่า Elfin ก็คือเรื่องความสว่างนะครับ น้อยกว่า Elfin ประมาณ ห้าสิบ ANSI Lumen นะครับ แล้วก็สิ่งที่คนกังวลที่สุดคือ โอ เอส นะครับ เป็นภาษาจีน อันนี้ตอนนี้ผมต่อเข้ากับ Mi Stick โฟร์ เค นะครับ ขออนุญาตแนะนำก่อนแล้วกัน อันนี้เป็นรีโมทนะครับ รีโมท ด้านบนนี้ก็เป็นปุ่มเปิดปิดทั่วไปนะครับ แล้วก็ปรับโฟกัสนะครับ voice command ต่างๆนะครับ แล้วก็ปุ่ม back นะครับ ปุ่ม setting แล้วก็ปุ่ม home นะครับ ผมกดปุ่ม home ก่อนนะฮะ เวลาเราเปิด XGIMI ขึ้นมานะครับ มันบูตเครื่องมาเรียบร้อยแล้ว มันจะโผล่มาที่หน้านี้ครับ มันจะเป็นเหมือนฟรีทีวีของโซนจีนนะครับ ทีนี้เพื่อนๆเนี่ยอาจจะแบบไปได้ทุกแบบหลงทิศนะครับ ไม่รู้กดอะไรกันแน่นะครับ ผมแนะนำครับ กดปุ่ม Home ตรงนี้ครับ กดปุ่ม Home นะฮะ มันจะวิ่งเข้ามาสู่คำสั่งนะฮะ ช่องที่สี่นะครับ ไม่ว่าจะไปตรงไหนนะครับ กดปุ่ม Home ปุ๊บ มันจะวิ่งมาตรงนี้นะครับ กดลงมาข้างล่าง แล้วก็ไปที่สัญลักษณ์นะฮะ ปุ๊บ อ่า เห็นไหม เนี่ย มันเข้ามาคำว่า App Setting นะครับ มี File Manager ภาษาอังกฤษนะครับ สำหรับเสียบพวก ยู เอส บี อะไรเงี้ย เข้าไปได้นะครับ หรือว่า Mirror Link ก็ได้นะฮะ สัญลักษณ์มันจะบอกอยู่แล้ว แต่ทีนี้เราไม่สนใจมันละกัน เราเข้าไปที่ App Setting ก่อนนะครับ เนี่ยครับ เมนูข้างในเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยนะครับ Network Bluetooth Signal นะครับ ทีนี้เวลาเรา set set up เครื่องนะครับ หรือว่าเปิดเครื่องครั้งแรกเนี่ย ที่บ้านเราเนี่ย เราได้เครื่องไป เราไปที่ projection picture ก่อนนะครับ เราไปปรับเป็น manual picture correction นะครับ มันจะเป็นปรับ keystone สี่ จุดนะครับ อันนี้วิธีปรับง่ายครับ ผมกด enter ไปตรงกลางปุ๊บ มันก็จะย้ายตำแหน่งเนาะ อ่า เดี๋ยวผมให้วนกลับมาตรงนี้ก่อน โอเค ผมก็เลื่อนครับ เนี่ยครับ การปรับนะครับ การบีบให้มันอยู่ในกรอบของภาพเนี่ยค่อนข้างจะง่ายมากครับ เรียบร้อยเสร็จผมกด back กลับไปครับ ไม่มีอะไรเลยนะครับ มาสู่หน้า โอ เอส ที วี ของทางจีนแล้วกันนะครับ เรียกอย่างนี้ ผมกดขึ้นไปข้างบนโทษทีนะครับ บนสุดเลยนะครับ เห็นไหมเครื่องหมายมันอันนึงจะเป็น Wi-Fi ใช่ไหมครับ ตัวข้างๆกันนะครับเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ ผมต่อ Mi Stick ไว้แล้วนะครับ มันก็จะอ่าน เอช ดี เอ็ม ไอ ของผมนะครับ ก็ตัวนี้ support ได้ถึง โฟร์ เค นะ แต่ว่าตัว native ของมันเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบ ANSI Lumen นะครับ มี MEMC ด้วยนะครับ หลายๆเสียงถามมาครับ มีหรือเปล่า ด้วยความสว่างที่มันมีแค่ เจ็ดร้อยห้าสิบ นะครับ ซึ่งมันก็สู้แสงนั่นแหละ แต่ว่าผมขอดูแบบปิดไฟมืดๆดีกว่านะครับ ดู motion ของภาพนะครับ ค่อนข้างจะดี คือแบรนด์ XGIMI เนี่ยมันออกมาหลายตัวมากเลย และทุกตัวเนี่ยทั้งคุณภาพเสียงคุณภาพภาพเนี่ยดีหมดเลยนะครับ แต่เป็นแบรนด์ที่ตลกนิดนึงคือจะไม่ค่อยแจ้งเกี่ยวกับ contrast ratio เท่าไหร่นะครับ ตัวนี้สเปค เจ็ดร้อยห้าสิบ ANSI Lumen นะครับ ความสว่าง แล้วก็ resolution นะครับ หนึ่งพันแปดสิบ พี support อยู่แล้ว โฟร์ เค ทั่วไปนะครับ ตามภาพที่โชว์ตะกี้เนาะ แล้วก็ในเรื่องของเสียงนะครับ ลำโพง Harman Kardon นะครับ ก็ให้เสียงให้คุณภาพที่ค่อนข้างจะดีอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมเปิดคลิปเสียงดังๆให้ดูนะ
Pogba's up as well. He leaves it brilliant dummy. Look at the
ก็คอนเทนต์ต่างๆ ถือว่าใช้ได้นะสำหรับ XGIMI นะครับ ถ้าเกิดสนใจนะครับ ก็ลองหาหามาใช้ดูนะครับ ในในประสบการณ์ที่ใช้เนี่ยบางคนยังยังชอบความเป็น Interbrand มากกว่า แต่ผมว่า Interbrand บางทีก็ต้องปรับตัวให้ตามกับ Premium Brand ของทางจีนเหมือนกันนะครับ สนใจจอโปรเจคเตอร์ดีๆนะครับ ทักทาย Tunn Gadgets มาได้นะครับ เราเป็นตัวแทนจำหน่าย XY Screen นะครับ ก็จะมีทั้งจอไฟฟ้านะครับแบบ Motorized แล้วก็มี Tab Tension ด้านข้างนะครับ จอ Fixed Frame นะครับเนื้อจอจะมีทั้ง Black Crystal Silver Crystal นะครับ จอ White แปด เค นะฮะ ก็มีเช่นกันนะครับ สนใจทักมาได้ครับ ศูนย์ เก้า สี่ แปด เจ็ด สอง เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด ขอบคุณครับอ๋อ ยังไงฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ